ก็กราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ วิธีการบล็อกแกนวาล์วนะครับทำยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นยางซูเปอร์ลินนะครับ แข็งๆนะครับ ไอตัวเนี้ย ถ้าจะหา นะครับ ให้หาจาก ร้าน ต่อนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นชุดวาล์วนะครับ เราได้มาเราต้องทำไงครับ เจาะรูนะครับ เจาะรู เจาะรูตรงนี้นะครับ เราจะบล็อกกี่มิลนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ประมาณสองมิลนะครับ ต้องไปไล่หากันเองนะครับ ถามว่าบล็อกแล้วได้อะไรขึ้นมานะครับ ก็จะได้ความเสถียร อีกนิดนึงนะครับ ความเสถียร เสถียรของลมนะครับกัดจากจากการจ่ายเล็ก มาแล้วก็ค้อนกระแทกนะครับ ปกติค้อนมันจะกระแทก เบากระแทกแรงไม่เท่ากันนะครับ มันอาจจะเคลื่อนคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ เราจะทำตัวนี้บล็อกเพื่อการตี ตัวนี้ตีมันก็จะกระทบกับอันเนี้ย เท่ากันทุกทุกเม็ดนะครับ จะทำให้ความเร็วลูกของเรา นิ่งนะครับ แล้วก็แม่นขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นยางนะครับสุรินหาจาก Lazada ก็มีก็แล้วก็หาจาก ร้านร้านโรงกลึงนะครับ ถ้ารู้จักใครก็ไปขอเข้ามาได้เป็นยางนะครับ แข็งนะครับ เจาะรูใส่กาวนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากอะไรเลยนะครับ บางคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ผมทำคลิปให้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้นะครับ